ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาชุด สาม ตัวของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ฉบับนี้เจ๊จะเน้นเป็นลุ้น สาม ตัวนะคะ ชุด สาม ตัววันนี้เจ๊ให้ทั้งหมด สาม หางค่ะ มี ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สอง แปด และ ศูนย์ สอง เจ็ด ค่ะ เจ๊ให้ สาม หางนะคะ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สอง แปด และ ศูนย์ สอง เจ็ด ฉบับนี้จะเน้นเป็นลุ้นชุด สาม ตัวค่ะ ส่วนอีกหนึ่งฉบับก็ประมาณ หนึ่งทุ่มนะคะ โดยปกติเจ๊ก็ส่งประมาณ หนึ่งทุ่มค่ะ ฉบับนั้นจะเป็นใบชมพูฉบับเต็มจะเน้นเป็นชุด สอง ตัวนะคะ ก็รอติดตามได้เลยค่ะ รอเจ๊ส่งเข้ามาเดี๋ยวแอดมินมาลงให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งหมดก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาชุด สาม ตัววันนี้ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ